ก่อนนะคะ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยค่ะมีการสร้างประวัติศาสตร์นักกอล์ฟไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ของ Honda พี จี เอ แล้วก็ปีนี้ก็ครบรอบ สิบห้า ปีแล้วด้วย อยากลุ้น Hole in One ที่หลุม สิบหก พาร์สามเพื่อสร้างประวัติศาสตร์สักครั้งไหมคะ
โอ้ อยากได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหลุมสิบหกเราจะได้สิบหกใช่ไหมพี่ ถ้าสิบหกเราจะได้รถด้วยใช่ไหมก็ก็จริงๆทุกๆครั้งที่เราขึ้นไปหลุมสิบหกเราจะรู้สึกว่าแบบสักครั้งน่ะเป็นความฝันเราแบบสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ได้โฟกัสว่าแบบต้องได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอไปขึ้นมาหลุมสิบหกทุกครั้งก็จะมีความตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นกับทุกๆคนตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ขอเวลาที่
โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะ ความพร้อมแล้วก็การความพร้อมในการซ้อมในปีนี้ตอนนี้เป็นมีความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ในการซ้อม ซ้อมพร้อมมาค่ะตอนแข่งไม่ค่อย <laughs> ก็จริงๆ เรื่อยๆค่ะ ก็รู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่แบบต้องต้อง work on ตลอดเวลาแหละ แล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะ จากแบบต้นปีที่ที่กลับไปเล่นช่วงเดือนมกราป่ะ ช่วงเดือนมกรา <laughs> ไปเล่นมาสามแมตช์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างค่อยๆเริ่มดีขึ้นค่ะ
แล้วของโปโปโปอะค่ะมีความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
จริงๆก็เอ่อจริงๆปีนี้เหมือนรู้สึกว่าตอนที่เริ่มสตาร์ทอาจจะยังรู้สึกว่าต้องมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ยังยังยัง work on อะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็คงจะ work on ไปเรื่อยๆค่ะ
ฤดูกาลนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหรือไม่คะไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์โค้ชหรือแคดดี้หรือวงสวิงนะคะ
ก็โหเกือบทุกอย่าง เอ่อโค้ชเหมือนเดิมค่ะก็เอ่อโม work กับแคดดี้คนใหม่ค่ะก็เริ่มแต่อาทิตย์แรกของปีนี้เอ่อปีนี้แล้วก็ เอิ่ม อุปกรณ์ก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆตามตามเอ่อที่เหมือนกับก็ตามทุกๆปีเราก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่แล้ว
คำถามต่อไปนะคะ โปรโมโปรเมถือว่าได้เติบโตมาพร้อมกับการแข่งขันของ Honda พี จี เอ Thailand ค่ะ ที่ลงแข่งมามากกว่า สิบ ครั้งแล้วจนถึงปีที่ สิบห้า ในปีนี้นะคะ ถ้ามองย้อนไปเนี่ยตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ค่ะ มีประสบการณ์และความประทับใจอะไรที่อยากจะบอกบ้างคะ
อืม เอ่อ เล่นตั้งแต่มีเล่นตั้งแต่สิบเอ็ดเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าประสบการณ์ที่นี่ก็ไม่ได้มีประสบการณ์แค่เป็น player อย่างเดียวก็ได้ได้เคยเป็นแคดดี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่กลับมาก็จะเหมือนเราโตขึ้นปีหนึ่งตลอดเลย เพราะว่าปกติก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภาแล้วก็กลับมาทุกๆปีอะไรเงี้ยก็เหมือนได้มาดูตัวเองว่าแบบปีหนึ่งผ่านไปแล้วมีเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เห็นการเติบโตไม่ว่าจะเป็นเกมการเล่นความคิดของตัวเองในในสนามกอล์ฟอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะมาก แล้วก็แอบรู้สึกแก่เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆเมย์น่าจะเล่นครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสามแล้ว
ของโมจริงก็อย่างที่คล้ายๆของเมย์เพราะว่าอย่างตอนที่ครั้งแรกที่เมย์เล่นโมก็เป็นแคดดี้ให้เมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราก็มีประสบการณ์ตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กจนแบบเราโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเหมือนโตมากับสนามนี้โตมากับทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็รู้สึกจริงๆมีความรู้สึกผูกพันเนาะผูกพันกับกับทัวร์นาเมนต์แล้วก็สนามแล้วก็ พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเราเรา happy ที่จะกลับมามีความผูกพันมีความสนุกมี memory ที่ดี อ่าอย่าง ตัวโมเองก็เหมือนกับอ่าอย่างปีที่แล้วก็เป็น memory ที่ดีมากสำหรับเราสองคนหรือว่าสำหรับครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังหลายๆปีก็แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ตัวโมเองได้เห็น อ่า การเติบโตขึ้นของของวงการกอล์ฟไทยหรือว่าหรือว่าของแฟนๆที่มาดูอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ ปีนี้ตั้งเป้าจะลงเล่นกี่รายการและเป้าหมายของฤดูกาลนี้ค่ะ สองท่าน
อยู่ที่ร่างกายของเราเลยค่ะว่าจะไหวแค่ไหน <laughs> ก็จริงๆจริงปีนี้มีประมาณสามสิบกว่าทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติเราก็จะเล่นกันประมาณแบบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทัวร์นาเมนต์แต่ว่าก็จะดูเอาว่าแบบช่วงไหนไหวก็เล่นช่วงไหนรู้สึกว่าต้องพักก็จะ skip ทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบไม่ได้มี exactly ว่าแบบเล่นกี่แมตช์ต่อปีอะไรเงี้ย
ของโมก็คล้ายๆกันค่ะก็ น่าจะขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้น เอ่อเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าต้องการพักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะแต่ปกติเราก็จะเล่นอยู่ประมาณที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คำถามต่อไปขอถามโปรเมนะคะ เชื่อว่าในฐานะแชมป์เก่าต้องมีความกดดันไม่มากก็น้อย อยากถามว่ามี mindset อย่างไรในการ ในการแข่งขันครั้งนี้ให้เรารู้สึกว่ามีความสนุก แล้วก็มีความสุขไปกับเกมจนไม่กดดันไปมากเกินไปค่ะ
เราก็ไม่ได้เล่นแมตช์ที่เคยเป็นแชมป์เก่ามานานแล้วเนาะ <laughs> ก็จริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแชมป์เก่าหรืออะไรเลยค่ะรู้สึกว่าทุกๆอาทิตย์เราแค่ต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ก็ต้นปีเราอาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราหวังหรือว่าตั้งใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราแค่ต้อง work on ต่อไปแค่นั้นแล้วก็ กดดันไหมไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรมากเพราะอย่างที่บอกเลยค่ะว่ากอล์ฟมันก็คือการที่เราเริ่มต้นทุกๆอาทิตย์ใหม่ตลอดเวลาเราก็ไม่เคยจะรู้หรือว่าสามารถที่จะ expect อะไรได้เลยว่าแต่ละ week มันจะเป็นยังไงเรามีหน้าที่แค่ทำให้ดีที่สุดในทุกๆทัวร์นาเมนต์ค่ะ
ต่อไปถามทั้งสองท่านเลยนะคะ ถ้าพูดถึง Beyond Greatness มีสิ่งใดที่เราอยากให้สำเร็จและก้าวข้ามไปให้ได้ในอาชีพนักกอล์ฟค่ะ
เออสำหรับโมอะค่ะจริงๆแล้ว จริงๆแล้วในอาชีพนักกอล์ฟเหมือนกับในใน career กอล์ฟมันก็จะมีอะไรเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาของอายุหรือแต่ละช่วงเวลาของ career อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ โมมองว่าเป็นเรื่องของแบบ ก้าวข้ามแบบจุดเหมือนกับว่าเอ่อเป็นแบบเหมือน comfort zone ของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วกีฬากอล์ฟต่อให้เราเล่นกับอีกร้อยกว่าคนในสนามแต่ว่ามันก็คือกีฬาที่เหมือนเราแข่งกับตัวเองถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบก้าวข้ามในสิ่งที่เราแบบเอ่อที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ใน comfort zone ของตัวเองหรือว่าในสิ่งที่เราออกไปในสิ่งที่เราอยากจะทำหรืออยากที่อยากจะเห็นตัวเองเป็นในอนาคตอะไรเงี้ยก็โมคิดว่านั่นก็คือเป็นแบบเป็นอะไรที่ที่ success สำหรับตัวโมเองแล้วอะไรเงี้ย
ก็จริงๆสำหรับเมย์ก็น่าจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าจริงๆเวลาที่เราใช้ชีวิตหรือว่าเล่นกอล์ฟอะไรมันก็จะมีความกลัวมาในทุกๆรูปมาในแต่ละแบบที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตลอดเวลาสำหรับเมย์ก็ความกลัวมันยังอยู่ที่เดิมแต่ว่าทำยังไงให้มันก้าวข้ามผ่านไปแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็เล่นแต่ละช็อตได้อะไรเงี้ยมากกว่านั้นก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดทำได้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จค่ะ
คำถามต่อไปขอถามโปรโมนะคะหลุมไหนท้าทายที่สุดสำหรับสนามนี้คะ
ถูกลุม
หลุมไหนอะคะถ้าให้แบบเลือกหนึ่งหลุมก็คิดว่าชอบหลุมสิบแปดค่ะ
เพราะ
เพราะว่าก็มีประสบการณ์กับหลุมสิบแปดมาเยอะ
มีเหมือนกันเหรอเรา
ทั้ง
เราก็มีเหรอ
ทั้งได้ดูและได้ได้เล่นเอง
ดูใคร
ได้ดูน้องเล่นก็เออจริงๆโมโมว่าหลุมสิบแปดเป็นเป็นอีกหลุมหนึ่งที่เหมือนกับสนุกอะค่ะแล้วก็โมเชื่อว่าทุกครั้งที่เราเดินไปขึ้นไปบนบนกรีนแล้วแบบเราเห็นคนเยอะๆนะแบบยืนรอบๆไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อทางขวามีซุ้มหลายๆอันหรือว่าทางซ้ายที่แบบมีแบบอัศจรรย์คนนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนกับที่เนี้ยมันเป็นที่ที่แบบเออ special มากเลย
แล้วของโปรเม
ก็คงต้องหนูสิบแปดแหละค่ะ <laughs> ก็มีเหมือนแบบมีเรื่องราวมีอะไรมาเยอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเติบโตก็ก็หลุมสิบแปดก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นประสบการณ์ในชีวิตก็ก็เยอะขึ้นจากหลุมสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วรู้สึกมาทุกครั้งหลุมสิบแปดเจอหลุมสิบแปดก็จะตื่นเต้นนะแต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นแบบเป็นเวที่มันดีอ่ะมันรู้สึกตื่นเต้นว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงมันสนุกมันมีความท้าทายในในตัวมันมากๆค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆกอล์ฟไทยไหมคะ
จริงๆอยากขอบคุณมากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Honda ปีนี้ก็เป็นปีที่สิบห้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนก็คอย support นักกอล์ฟไทยมาตลอดเลยแล้วก็ตัวเมย์เองอย่างเงี้ยทุกๆคนก็จะคอยเป็นกำลังใจคอยเป็นห่วงคอย support ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราเล่นดีเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยหรือตอนที่เสียใจที่สุดปีสองพันสิบสามทุกคนก็ยังแบบอยู่ข้างๆแล้วคอยติดตามตลอดก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีนึงที่เรียกว่านักกอล์ฟไทยเยอะที่สุดเลยนะคะในในประวัติศาสตร์ที่ตั้งแต่แข่ง Honda มาก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราทุกๆคนด้วยค่ะ
แล้วก็มีข้อสุดท้ายค่ะ ฝากข้อคิดข้อแนะนำให้กับน้องๆที่กำลังเจออุปสรรคหรือเกิดท้อหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรแนะนำน้องๆให้ฝ่าฟันอุปสรรคทำตามความฝันตัวเอง
ที่จริงเชื่อว่าทุกๆทุกๆปัญหามันมันเข้ามาตลอดเวลาแหละแต่อะไรที่เรายังใช้ชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ปัญหามันก็จะคอยเข้ามาตลอดแต่ว่าก็อยากให้เชื่อว่าปัญหามันแค่เข้ามาให้เราแก้ไขเพื่อให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นแล้วก็ทุกๆครั้งเวลาที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอะปัญหามันก็จะเล็กลงตลอดค่ะ
ของโปรโม
ของโมอะค่ะจริงๆก็ถ้าเกิดให้ฝากให้น้องๆรุ่นใหม่ก็คิดว่าอย่างที่เมย์บอกอะค่ะก็มันมันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็โมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้แก้ปัญหาอะไรสักอย่างแล้วเราทำมันได้แล้วอะค่ะเราก็จะแบบโตขึ้นเสมอแล้วก็โมเชื่อว่าแบบถ้าอยากจะทำอะไรอะค่ะก็คือเริ่มที่จะทำตั้งแต่วันนี้ได้เลยเพราะว่าจริงๆเรา การที่เราเหมือนแบบบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้อะไรเงี้ยมันพรุ่งนี้มันก็มีทุกวันเนอะแล้วก็เรารู้สึกว่าโมโมเป็นคนที่รู้สึกว่ามันโมไม่ชอบเสียเวลาไปกับตรงนี้อะไรเงี้ยก็ถ้าอยากจะทำอะไรก็ให้เริ่มเลยค่ะเชื่อแล้วก็เชื่อในตัวเองว่าจริงๆแล้วเราทำได้ในในแบบของเรา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
เดี๋ยว
ไม่ค่ะ